สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับยังโอเครถไถซิ่งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาดูปั่นนากันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ ท้ายฤดูกาลนะครับ ท้ายฤดูกาลก็มาปั่นนานะครับ อันนี้ก็ไถไว้ครับ แกไถหวานนะครับ แต่ แกไถรอบเดียวนะครับ แล้วแกหว่านให้หว่านคาดนะครับ มันเป็นดินตมๆมันก็ดินไม่แตกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หญ้ามันเยอะครับ ก็เลย มาปั่นอีกรอบนะครับ ปั่นแบบหญ้าๆแบบนี้แหละครับ ก็ ตัวนี้ก็แปลงใหญ่นะครับ อันนี้ผมไถไว้นะครับนี่ แบบมีร่องกลางนะครับ ก็คือแบ่งสองงานนะครับ แบ่งสองงานแล้วก็มีร่องกลางนะครับ ร่องกลางถ้าเราทำตื้นๆนี่มันก็ปั่นง่ายครับ ถ้าเราทำลึกนี่ปั่นยากนะครับ ลั่นทั้งสองคันครับ ลั่นๆนะครับ แอล สี่สิบ นะครับ วิ่งคู่กับ แอล ห้าสิบ ครับ ไปกันได้นะครับ เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เราทำงานนะครับ ไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆนะครับ งานก็จะออกมาดีกว่ารีบนะครับ งานไถนี่ก็ไปด้วยกันได้นะครับสำหรับ แอล สี่สิบ กับ ห้าสิบ นะครับ ก็คือ ก้อนที่ไถเท่ากันนะครับ ก้อนนี้ไถเท่ากัน เพราะว่า แอล สี่สิบ นี่เป็นผานห้านะครับ ส่วน แอล ห้าสิบ ผานหกนะครับ ก้อนที่ไถออกมาเท่ากันเลยนะครับ ก็ลองขับ แอล ห้าสิบ แล้วนะครับ ก็ถือว่าแรงดีครับ อ่า แอล ห้าสิบ นี่ไม่ถอดใบมีดนะครับ ส่วน แอล สี่สิบ ถอดนะครับ ก็คือคันไหนจะถอดก็ได้นะครับ ขอให้เอาไว้สักหนึ่งคันนะครับ ไว้ปิดคันนาหรือ เกตถมมุมนะครับ หรือเอาไว้เปิดคันนานะครับ เวลารถจะข้ามนะครับ ดินแบบนี้ก็โอเคนะครับถือว่าไม่ได้ตมมากนะครับถ้าตมๆนี่ จะให้งานมันออกมาดีมันก็ไม่ได้ครับทั้งตมทั้งหญ้าเยอะนะครับ บางนานะครับหญ้าเยอะๆนะครับแต่เราไปปั่นนะครับมันหล่มมากครับ ไปปั่นแล้ว โรตารี่แทบไม่หมุนนะครับ โรตารี่นี่แทบไม่หมุนเลยครับดินทั้งเหนียวครับดินเหนียวถ้าดิน ทรายนี่พอไปได้นะครับแต่ดินเหนียวแล้วมันหล่มนะครับ แล้วก็มันจะเป็นร่องล้อนะครับ หญ้าก็เยอะครับหญ้าไถไว้ตั้งแต่ชาติไหนไม่รู้นะครับพอเราไปไถบอกว่าเราทำไม่ดีนะครับมันก็มีนะครับแล้วแต่เจ้าของนานะครับ งานจะออกมาดีไม่ดีขึ้นอยู่กับ สภาพนาด้วยนะครับอยากให้มันดีอยากให้มันสวยมันเนียนนะครับคุณก็ ต้องลงทุนนะครับแต่ส่วนมากบ้านผมนี่ไถรอบเดียวปั่นเลยนะครับ ไถรอบเดียวปั่นเพราะว่าอะไรครับปีนี้ต้นทุนแพงนะครับไม่ว่าจะค่าปุ๋ยค่าน้ำมันนะครับ แถมฝนยังมาแกล้งชาวนาอีกครับ บางคนปั่นหว่านสองรอบนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าหนักนะครับหนัก ดูนะครับเก็บร่องกลางมาจะลึกไหมนะครับสำหรับ ปั่นร่องกลางมานะครับ คอยดูว่าจะเหลือลึกไหมนะครับ ร่องกลางนี่ต้องพยายามนะครับให้ตื้นที่สุดนะครับวิ่งเวลาเก็บร่องกลางนะครับก็คือเราจะปาดให้มันเหลือนิดหน่อยนะครับไม่ใช่ เก็บหลายรอบนะครับต้องพยายามทำให้ตื้นและตรงนะครับร่องกลางนี่ ตื้นและตรงนะครับเวลาเรามาทำรอบหลังจะง่ายครับ นี่นะครับก็ไม่ลึกนะครับร่องกลาง ตื้นนะครับวางวาง อ่าเก็บร่องกลางนะครับเทคนิคก็คือวางให้ตื้นนะครับแล้วก็ วิ่งให้ช้านะครับช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็คือแทบจะไม่ต้องเกตกบอ่าไม่ต้องกบร่องเลยก็ได้นะครับถ้าวิ่งช้าๆนะครับ เราวิ่งช้าๆดินมันก็จะไม่สาดไกลนะครับร่องกลางเนี่ย แล้วก็ มันจะสวยนะครับแล้วก็เวลาเรามาทำรอบหลังนี่จะง่ายนะครับ บางคนนี่วิ่งเร็วนะครับสาดไกล ร่องกลางจะลึกนะครับแล้วก็ ตรงที่มันสาดไปนี่ก็จะนูนนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อย่าเก็บหลายรอบครับร่องกลางนี่ทำยังไงก็ได้ให้มันเก็บรอบเดียวนะครับรอบเดียวพอไม่ใช่ อ่าวิ่งถอยไปถอยมาถอยเดินหน้าเดินกลับนะครับร่องกลาง ต้องทำให้สวยนะครับ อันนี้ก็ปั่นสูตรแบ่งแบ่งงานนะครับเพราะว่ามันแปลงใหญ่นะครับ การปั่นนะครับแถวนี้ถอดสกีทั้งสองข้างนะครับ ทุกคันนะครับ แทบทุกคันครับเออน่าจะทุกคันเลยแหละนะครับถอดทั้งสองข้างเลยนะครับ เราจะวนข้างไหนก็ได้ครับ แต่ส่วนมากก็วนข้างข้างขวานะครับ ข้างที่ถอดสกีปกตินะครับ เพราะว่าก็คือเราจะตั้งตั้งโรตารี่นะครับให้มันแหงนขึ้นข้างหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่เป็นรอยฝานะครับ แอล ห้าสิบ ไปนุ่มๆนะครับเรียบๆครับนุ่มๆนะครับ เสียงท่อนุ่มๆครับ ท่อเสียงเพราะมากนะครับปั่นนาอย่างนี้ก็พยายามวิ่งช้าครับอย่าวิ่งเร็วนะครับ อ่าวิ่งประมาณนี้ครับพอดีเลยเวลาไถเวลาปั่นเหมือนกันนะครับน้องจะไม่ค่อยวิ่งเร็วนะครับเนี่ย ไปนิ่มๆช้าๆครับงานก็จะออกมาดีนะครับ แล้วก็เวลาปั่นนะครับสำหรับผมนะครับอันนี้คนอื่นไม่รู้นะครับก็จะลงโรตารี่ให้ ได้มากที่สุดนะครับถ้ามันหนักเกินไปค่อยเอาขึ้นนะครับ มันถึงจะ ปั่นดินออกมาดีนะครับ อันนั้นสี่สิบนะครับถอดใบมีดนะครับ รถผมก็ประมาณสามร้อยชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ สามร้อยชั่วโมงครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันดีนะครับถ้าเทียบกับห้าสิบก็ คนละเรื่องนะครับประหยัดน้ำมันดีนะครับแต่ความแรงก็ไม่สู้เขาหรอกครับ โรตารี่ก็ฟาร์มเทคเหมือนเดิมนะครับ ไปจวดๆครับสี่สิบจวดๆเลยนะครับ เราจะช้าจะเร็วนะครับขึ้นอยู่กับคนขับนะครับ แต่ก็เก็บงานดีนะครับสี่สิบ อ่าแล้วแต่สูตรนะครับ วิธีการปั่นนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ปั่นยังไงยังไงนะครับ วิธีไหนง่ายก็ทำนะครับ อ่าถ้าผมนี่จะปั่นแล้วก็ตัดหัวงานสักสองรอบหรือสามรอบนะครับ หัวงานเนี่ยนะครับ วิ่งตัดหัวงานนะครับ แล้วก็วิ่งรอบคันนานะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบคันนา รอบคันนานี่ ถ้าสูตรผมนะครับ ก็ ตอนลงนะครับ ก็จะวนวนซ้ายรอบหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ปั่นกลางนะครับ ผ่ากลางนะครับ แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นวนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ก่อนจะออกนะครับ ก็จะ อ่า เก็บรอบคันนาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อรายละเอียดนะครับ ปั่นนะครับ ทุกปีไม่ยากครับ ปีนี้ทำนายากจริงๆครับ ฝนตกนะครับ ทุกปีนี่ น่าจะเสร็จหมดแล้วครับนา แล้วก็ไม่ได้ไถหรอกครับ ไถน้ำไถ ปั่นน้ำปั่นตมนี่ไม่ได้ทำหรอกครับ มีแต่แห้งอย่างเดียวครับ ไปสบายครับ แต่อันนี้ มีแต่ตมครับ บางที่ไปยากมากครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าปั่นเกียร์ไหนครับ ไม่ไม่รู้ว่าหนึ่งหรือสองนะครับ ก็ รอดูครับ นี่นะครับ ปั่นออกมาก็ประมาณนี้ครับ ก็จะเหลือหญ้าเขียวๆครับเอ่อเพิ่งไถไปวันไหนก็ไม่รู้นะครับ ไถไปประมาณวัน อาทิตย์นี้แหละครับ อาทิตย์นี้แหละ แต่ผมจำไม่ได้นะครับ ไถไม่กี่วันเองนะครับ วนข้างคันนาอีกรอบนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับอ่า สำหรับการปั่นนานะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ